คุณชูวิทย์นะครับได้มีการเปิดนะครับข้อมูลของแก๊งนะครับ จีนเทาปปงนะครับต้องบอกเลยว่ามีแก๊ง จีนเทาปปงนะครับปรากฏขึ้นมาอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่คุณชูวิทย์เปิดนะครับหน้าชนกับปปงเลยตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าหน่วยงานราชการต่างๆนะครับว่า มีหน่วยงานไหนบ้างที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับคุณชูวิทย์ก็เปิดออกมาทีละหน่วยงานทีละหน่วยงานต้องบอกก่อนนะครับว่าอย่างที่เราทราบนะครับแก๊งจีนเทาพวกนี้นะครับเป็นแก๊งคนจีนที่จะเข้ามาอยู่ข้างในประเทศไทยถ้าไม่มีคนในประเทศไทยหรือหน่วยงานนะครับข้าราชการเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเข้าไปอำนวยความสะดวกหรือเข้าไปช่วยเนี่ยคงไม่สามารถที่จะเข้ามาทำแบบนี้ในประเทศไทยได้แน่นอนครับว่ามันต้องมีนะครับคนนะครับที่เป็นหน่วยงานราชการเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องและเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องนี้อย่างแน่นอนอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ คิดกันได้ง่ายๆเลยครับแน่นอนครับว่าคนที่เปิดเผยแล้วก็เปิดโปงข้อมูลต่างๆตามเอาหลักฐานทุกอย่างเอาออกมาเปิดออกมาแฉเนี่ยก็คงต้องยกให้กับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับแน่นอนและล่าสุดนี้คุณชูวิทย์ก็ได้มีการเปิดโปงเรื่องของแก๊งนะครับ จีนเทาปปงเนี่ยให้พวกเราได้ทราบตามข้อมูลดังต่อไปนี้แต่อย่างที่บอกว่าคุณชูวิทย์เวลาที่จะเปิดเนี่ยครับคุณชูวิทย์ก็ไม่ได้เปิดเยอะแยะมากมายค่อยๆเปิดทีละอย่างละอย่างโดยเปิดตามหลักฐานที่ตัวเองได้มาซึ่งแน่นอนครับว่าไม่แน่ใจนะครับว่าคุณชูวิทย์ได้ข้อมูลและหลักฐานพวกนี้มาจากไหนแต่ที่แน่ๆมันเป็นสิ่งที่ดีครับเป็นสิ่งที่ดีไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่จะอยู่เบื้องหลังคุณชูวิทย์หรือใครจะเป็นคนนำข้อมูลมาให้คุณชูวิทย์แล้วให้คุณชูวิทย์เป็นคนเปิดเผยเนี่ยต้องขอบคุณและสนับสนุนกับบุคคลคนนี้นะครับที่ออกมาเปิดเผยและบางทีนะครับผมคิดว่านะครับคุณชูวิทย์เองเนี่ยไม่ได้เล่นการเมืองไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เป็นอะไรและคุณชูวิทย์เองเนี่ยคือเป็นคนที่เขาเรียกว่าอยู่ในธุรกิจสีเทามาก่อนก็เลยสามารถที่จะรู้ข้อมูลต่างๆได้แล้วก็คนที่จะมาเปิดเผยเนี่ยบางทีเขาอาจจะรับราชการอยู่เป็นตำรวจน้ำดีเป็นข้าราชการน้ำดีเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะสามารถเอามาเปิดเผยได้เพราะก็กลัวจะผลกระทบกับหน้าที่การงานของตัวเองเพราะแน่นอนครับว่าวันนี้นะครับข้าราชการต่างๆที่เราทราบกันดีเนี่ยเวลาที่จะเลื่อนตำแหน่งจะได้ตำแหน่งจะได้ยศจะได้เลื่อนขั้นอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องอยู่ที่อำนาจของคนที่อยู่เหนือฝ่าก็คืออำนาจของผู้ใหญ่เจ้านายอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้นะครับพวก คนที่ยศด้อยฝ่าตำแหน่งด้อยฝ่านะครับเป็นลูกน้องเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะกล้าที่จะหือเมื่อเจ้านายสั่งนะครับหรือเจ้านายเป็นคนทำก็ต้องใช้วิธีนี้แหละครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมเองก็ต้องบอกว่าประชาชนอย่างผมก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่นะครับคนที่เอาข้อมูลต่างๆมาให้คุณชูวิทย์เพราะเชื่อนะครับว่าคุณชูวิทย์เองนะครับก็ไม่สามารถที่จะหาข้อมูลได้เยอะมากมายขนาดนี้ถ้าไม่มีข้าราชการน้ำดีหรือตำรวจน้ำดีหรือหน่วยงานน้ำดีเนี่ยนะครับ องค์กรน้ำดีเนี่ยนะครับคอยส่งข้อมูลเพื่อมาให้กับคุณชูวิทย์ได้เปิดเผยต่อประชาชนเพราะว่าถ้าไม่เอามาเปิดเผยต่อประชาชนเนี่ยการดำเนินคดีของเจ้าหน้าที่เนี่ยมันจะยากเพราะอะไรครับเพราะแน่นอนครับส่งไปเรื่องก็เงียบส่งไปก็เรื่องก็ช่วยกันแต่เอามาเปิดเผยเปิดโปงให้ประชาชนได้รับรู้เนี่ยประชาชนเองก็จะได้ ตามติดนะครับวิพากษ์วิจารณ์การทำงานนะครับเข้าไปติดตามเข้าไปตามกันอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้นะครับเจ้าหน้าที่นะครับไม่สามารถที่จะทำอะไรแบบช่วยเหลือกันได้เพราะประชาชนจับต้องจับตาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลตรงนี้ที่คุณชูวิทย์เอามาโพสต์ไว้ว่าแก๊งจีนเทาปปงนะครับมีคนจีนนะครับอีกมากมายที่ทำมาหากินสุจริตในประเทศไทยต้องยอมรับนะครับว่าคนจีนเทาเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแค่จีนเทาอย่างเดียวนะครับคนที่เป็นคนจีนแล้วทำมาหากินแบบสุจริตในประเทศไทยก็มีเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกให้ออกแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าวันนี้ถ้าเราไม่กำจัดพวกจีนเทาจีนที่ไม่ดีออกเนี่ยนะครับคนดีๆก็จะไม่เข้ามาในประเทศไทยอย่าไปเหมารวมกับจีนเลว เช่นเดียวกับคนไทยมีดีมีเลวมีชั่วปะปนกันนะครับจีนขาวส่งข้อมูลชุดสำคัญเชื่อมโยงแก๊งปปงมาให้ผมตลอดรอจังหวะจิ๊กซอว์สุดท้ายได้ครบนะครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็แสดงว่ามีคนจีนด้วยกันที่ไปทำธุรกิจสีขาวเนี่ยนะครับก็ส่งข้อมูลมาให้กับคุณชูวิทย์ด้วยนะครับปปงนะครับขึ้นอยู่กับนายกนะครับกลายเป็นเรื่องที่โอชะให้ประจานแล่เนื้อนะครับทั้งก่อนปิดสภาและตอนเลือกตั้งเพราะปิงชอบอ้างว่าผู้ใหญ่ที่สนับสนุนให้อยู่กินต่อนะครับก็คือมีผู้ใหญ่นะครับสนับสนุนให้อยู่กินต่อนะครับอย่างผมไม่ตีงูแค่หลังหัก แต่งูพิษแว้งกัดแบบนี้ต้องตีให้ตาย3รอบนะครับ ส่วนเกมบนดินเดินหน้าไปปปช.วุฒิสภากรรมาธิการต่างๆในสภาตีค้องร้องเปล่าหากไม่เชื่อจะเปิดไตเติ้ลไปเรื่อยๆเอาหนังตัวอย่างมาให้ดูนะครับจนฝ่าจะถึงปีใหม่ จัดให้แก๊งเทาปปงโดยเฉพาะที่ทำให้คนดีๆในองค์กรเขาเสียหาย เริ่มจากแก๊งไอ้หมาที่ใช้ชื่อไทยสวมบัตรประชาชนปลอมว่าสมศักดิ์อาชีพต้มตุ๋นหลอกคนจีนด้วยกันมาลงทุนธุรกิจใต้ดิน พอมีเงินก็เอาไปซื้อที่นะครับซื้อทางนะครับบ้านคอนโดนะครับจากนั้นร่วมมือกับปปงตลบหลังมีชื่ออยู่ในบัญชีปปงต้องถูกยึดทรัพย์สิน หรือไม่ก็พาเหยื่อจีนมาเซ่นไหว้เจ้าหน้าที่นะครับทางหักหัวคิวปปงส่วนใหญ่ ชื่อปิงรู้จักกันดีขนาดเรียกไอ้หมาว่าไอ้ตีนะครับส่วนวงการตำรวจไอ้หมาหรือตีของเฮียปิงก็กว้างขวางส่งเลขาจีนนะครับสาวสวยนะครับไปพเนาพนอตำรวจนะครับ จนได้รับนะครับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาหลายที่ตำรวจใหญ่น้อยรู้จักกันดีมีไอ้เต้าและเมียนะครับเป็นนกต่อคอยหาเหยื่อจีนนักธุรกิจทั้งสองคนนี้นั่งรถไปไหนมีตำรวจนำเสมอ จัดงานปาร์ตี้นะครับหลอกล่อคนจีนรวยมารวมตัวนะครับเมียก็กล่อมเมียผัวก็คุยผัว หว่านล้อมให้ลงทุนนะครับทำธุรกิจต่างๆในไทยอ้างว่ารู้จักนะครับผู้ใหญ่ในวงการตำรวจเอารูปในมือถือโชว์ให้ดูนะครับทำอะไรก็ทำได้ในไทยทุกอย่างไฟเขียวและให้สองผัวเมียนี้นะครับเป็นนอมินีหรือตัวแทน เสร็จแล้วตั้งบริษัทหรือซื้อทรัพย์สินที่ใช้ชื่อคนจีนที่มีแบ็คลิสต์ติดอยู่ในปปง.โดยเพื่อนๆคนจีนในกลุ่มสองผัวเมียนี้ล้วนสะสมแบ็คลิสต์ปปง.หมดนะครับ รายชื่อร่วมกันแชร์ข้อมูลเหมือนสาขาย่อยของปปง.เมื่อใช้ชื่อแบ็คลิสต์ก็ดีก็ติดกับโดยขู่ว่าทรัพย์สินทุกอย่างจะตกนะจะต้องตกเป็นของพวกมันใช้ตำรวจไปข่มขู่และทำท่าทางเคลียร์ให้แต่แท้จริงรู้กันเจรจานอกรอบ ส่วนหัวหน้าแก๊งไอ้หมาจะพาตำรวจคนนู้นคนนี้มาตลอดตอนติดต่อเพื่อให้คนจีนด้วยกันเห็นว่ามีอิทธิพลและด้วย มันพูดภาษาไทยได้จึงได้เปรียบคนจีนที่ถูกหลอกไม่รู้เรื่องนะครับจากนั้นแหล่งที่โชว์ power สุดก็คือสำนักงานปปง.ที่สะพานหัวช้างปทุมวันใจกลางเมืองที่มักจะพาจีนเทาจีนขาวเป็นตัวแทนมาพบปิงให้เห็นว่าสนิทสนมนะครับสามารถสั่งถอนเรื่องได้คืนทรัพย์สินให้แล้วมาแบ่งเปอร์เซ็นต์กันนะครับโดยไอ้หมาเป็นคนนำเงินมาเคลียร์สดสดล้วนๆเดินขึ้นลงสวนทางกับตู้ห่าวบนออฟฟิศปปง.ชั้น 3 พื้นลิฟต์ไม่เคยแห้งสะเด็ดน้ำเรื่องราวที่เล่าเป็นเพียงน้ำจิ้มนะครับให้เห็นว่าระบบมันผุดร้อนแค่ไหนเมื่อทุกเส้นทางเรื่องเงินฟอกไปจบที่ปปง.อย่างเมื่อวานตำรวจจับอ้ำ PSV พร้อมเมียดาราเก่ายึดทรัพย์สินเงินสด700ล้านเงินหมุนเวียนเดือนละ 7,000 ล้านตำรวจก็ส่งไปปปง.เพื่อฟอกเงิน แบบนี้ก็เรียบร้อยโรงเรียนปิงเข้าทางตันตำรวจจับปปง.ปล่อยให้มันได้อย่างนี้สินะครับเหมือนเด็กวิ่ง เกมเล่นเกมนะครับมอนซ่อนผ้าเอาเงินมาไว้ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันตะตีก้นเธอหากใครก็ตามที่ปล่อยให้ทางไทย นะครับทางไทยเทาจีนเทาทำแบบนี้ต้องเจออดีตไทยเทาอย่างผมจัดการให้แตกกระเจิงล้มกระดานให้ได้คือเป้าหมายสูงสุดก็นี่เป็นอีกหนึ่งขบวนการนะครับที่ทำการเขาเรียกว่าง่ายๆก็คือว่าให้ปปง.จับนะครับแล้วก็ต่อรองเพื่อจะปล่อย โอ้โหสุดยอดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับที่คุณชูวิทย์เอามาลงไว้เนี่ยนะครับก็เป็นหัวหน้าแก๊งเลขาแล้วก็นกต่ออีก2คนนะครับอ่ะเราไปดูข้อมูลนี้ครับเนี่ยครับตะรูปตามนี้เลยครับ นี่แหละครับคือข้อมูลนะครับที่คุณชูวิทย์บอกว่าเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับเป็นเลขาเป็นนกต่อนะครับเป็นนกต่อที่ทำกันเป็นกระบวนการนะครับ ระบบสกปรกที่เราต่อสู้อยู่โดยที่รัฐบาลไม่ได้สนใจพวกเขาพยายามเสแสร้งในสงครามที่เราควรต่อสู้คิดว่าจะชนะอยู่ตลอดไปแต่สงครามนี้พวกเขาไม่สามารถเอาชนะได้ง่ายอย่างน้อยผมยังทำให้คนได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความจริงที่ทำให้คนได้รู้แม้ว่าความจริงนั้นมันจะไม่ได้ทำให้พวกเราชนะก็ตามก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับการที่ต่อสู้กับคนที่มีอำนาจนะครับอยู่ในมือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่เข้าไปเกี่ยวพันแบบนี้นะครับต้องใช้ประชาชนด้วยกันเนี่ยจัดการคือใช้ประชาชนจัดการครับก็คือว่าต้องเอาข้อมูลทุกอย่างเอามาเปิดเผยเอาออกมาเอามาตั้งประเด็นเอาออกมาชี้ให้เห็นนะครับเอาข้อมูลต่างๆออกมาเพื่อแฉขบวนการนี้ออกมานะครับแล้วให้ประชาชนช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์ติดตามนะครับต่อว่าคือสารพัดครับต้องบอกก่อนเลยเพื่ออะไรครับเพื่อให้นะครับองค์กรต่างๆเพราะว่าถ้าวันนี้นะครับมีการเปิดเผยออกมานี้มีข้อมูลเปิดเผยแล้วนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้ององค์การที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่จัดการรับประกันได้ประชาชนไม่ยอมแน่ๆและประชาชนก็คงจะไม่นิ่งเฉยอีกต่อไปนี่แหละครับคือพลังแห่งโลกโซเชียลที่ประชาชนทุกคนต้องออกมาช่วยกันนะครับอย่าให้นะครับพวกที่นะครับทำแบบนี้ทำมานานยาวนานโดยนะครับที่รวมหัวกันนะครับวันนี้ประชาชนอย่างพวกเราต้องลุกขึ้นมาช่วยกันนะครับต่อสู้ลุกขึ้นมาแฉลุกขึ้นมาพูดถึงเรื่องนี้ลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้อย่าให้พวกนี้ทำแบบง่ายๆแล้วเอาประเทศเรานะครับเป็นแหล่งนะครับทำมาหากิน เอาผลประโยชน์เข้าตัวเองพวกข้าราชการเหล่านี้อย่าเอาไว้มารับราชการของแผ่นดินนะครับฝากเอาไว้ครับมีอะไรคืบหน้ามีอะไรในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียลอัปเดตจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ